โป๊ะจังๆกลางออสเตรเลีย ชาวเน็ตเล่านาทีเจอเบลล่ากับหวานใจไฮโซตัวจริงและนิสัย เมาส์ฉ่ำเจอตัวจริงแล้ว เป็นแฟนคลับที่แต้มบุญสูงมาก เมื่อจู่ๆก็มีคนไปเจอคู่รักคนดังเบลล่ารานี และวิวชวิณที่กำลังไปเที่ยวอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย โดยบังเอิญแฟนคลับรายนี้จึงขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกับทั้งคู่พร้อมเล่าถึงความประทับใจให้ฟังว่า โอ้ยปลื้มมาไกลขนาดนี้ยังตามมาให้ได้ชื่นชมอีก น่ารักที่สุดเลยทั้งสองคน อ่อนน้อมถ่อมตนอัธยาศัยดีมาก เบลล่ารานีและคุณวิวชวิณ คือหนึ่งดาราในดวงใจ ก็เป็นคำบอกเล่าที่สุดปลื้มของชาวเน็ตคนนี้นะคะ ที่ได้ออกมาบอกว่าโอ้โห ไปไกลถึงออสเตรเลีย ยังตามไปให้ได้เห็นได้ชื่นชมกันอีกนะคะสำหรับเบลล่ารานีและแฟนหนุ่มวิวชวิณนั่นเองนะคะ ที่เธอก็คลั่งไคล้เป็นอย่างมาก และเธอก็สุดฟลุกนะคะ และดีใจมากๆที่ไปไกลถึงออสเตรเลียยังได้พบเจอที่นั่น ถือเป็นคู่รักสุดฮอตจริงๆในตอนนี้นะคะ เราไปชมภาพของพวกเธอกันเลยค่ะ